ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนนะครับ ตัดผม เค ที โอ by Academy ครับมาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคนะครับ มาดูงาน cut หรืองานตัดในแนวของ ทวิกกี้ Hair Freestyle นะครับพอยแรกจุดแรกนะครับออสมีการใช้เป็น clipper ตกแต่งในลักษณะกรอบของจอนความหมายก็คือการใช้เลาะหรือลักษณะของการตัดในลักษณะกึ่งของเปิดหู การนำพาหรืองาน cut หรือลักษณะกึ่งของเปิดหูเนี่ยเราต้องการดึงใบหน้าหรือลักษณะของความเสน่ห์ในลักษณะของทรงนะครับ ความหมายของออสคือจอนที่ยาวนะครับผิวหวานนะครับ หรือลักษณะของการดึงใบหน้าที่ยาวขึ้น เป็น character นะครับหรือเป็นเอกลักษณ์ หรือเป็นลักษณะเทรนหรือเป็น look ในสไตล์สมัยใหม่ เสร็จแล้วนะครับออสมาใช้หวีรองในโซนของซีกด้านหลัง โดยการตั้งฉากนะครับในลักษณะกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่กรอบลายชายแนวหรือลักษณะของทรง ให้ออกมาลักษณะของงานเด่น หรือกึ่งของงานผิวหวานนะครับ การเด็ดความหมายของออสก็คือให้มีขอบลายชายแนว หรือลักษณะของชายของโซนด้านล่าง ให้มีลายแนวหรือออกมาเป็นเส้นนะครับในกึ่งของนะครับลากไสนะครับ ส่วนขอบชายลายชายแนวในโซนของหลังหู เราเชื่อมต่อนะครับมาหาลักษณะของท้ายทอย หรือลักษณะของความตินผมนะครับ ส่วนความทุยนะครับออสโค้งมนหรือเป็นตัว U ตัว V หรือเป็น arrow ในโซนของโหนกหลัง Crown Area Back Heart โครงสร้างนะครับสีละลายแนวหรือลักษณะกรอบหรือ body หรือหัวความทุยในโซนของซีกด้านหลัง อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับนางแบบนะครับเขาได้ขอนะครับ หรือเขาได้บอกว่าเขาต้องการให้ตัด ให้ดูศีรษะทุยนะครับสองก็สามารถที่จะหรือสะเซต นะครับหวีตัวเองได้สามก็ขอให้คัดหรือตัดแล้วให้มีเนื้อผมที่หนานะครับว้าวแม่เจ้านะครับสี่นะครับก็คืองานคัดหรือตัดในเทรนของหรือ look ในสมัยใหม่นะครับเขาต้องการเป็นแนวหรือเป็นสไตล์ของอินดี้ที่ต้องการให้ลักษณะสีสันหรือทรงออกมาได้เป็นเลิศพิงพิไลนะครับ ส่วนหลังจากที่เราได้ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านขวาเสร็จแล้วออสขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้าย กรอบปลายชายแนวในโซนของหลังหู หรือกึ่งลักษณะของคลอเคีย เราใช้เป็น clipper นะครับตกแต่ง trim เล็มหรือลักษณะของการเก็บของทรง เราวางหวีในกึ่งของพีระมิดหรือการตั้งฉากในแนวของ straight เราวางการโค้งมนตามโครงสร้างสีละลายแนวหรือ body หรือโครงสร้างรูปศีรษะรูป heart รูปมงกุฎในโซนของโหนกหลัง การ cut หรือการตัดในแนวของ Hair Freestyle หรือเป็นกึ่งของ ทวิกกี้ Freestyle เนี่ยเราคำนวณถึงลักษณะของนะครับ body นะครับหรือโครงสร้างหรือศีรษะหรือหัวเขาเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับนะจากการจบงานนะครับออสมา strobe cut หรือ run ชั้น เพื่อไล่กรอบลายชายแนวให้เขาปัดหรือลักษณะของการโค้งมนหรือเชื่อมต่อออกมาได้สวยออสขยับมาในโซนจรของซีกด้านซ้าย กรอบลายชายแนวเราใช้เป็น clipper ตกแต่งลักษณะของงานโค้งมนในลักษณะของเอียหรือลักษณะของรูปหูนะครับ การทำงานหรือลักษณะของการ cut หรือการตัดในแนวของฟรีสไตล์เนี่ยเทรนหรือ look นะครับหรือเป็นสไตล์ใหม่ๆเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นสิ่งต้องการนะครับ เสร็จแล้วนะครับออสมา trim มาเล็มหรือมาเชื่อมต่อในลักษณะของหลังหู ความหมายก็คือจากที่เรา cut เราตัดไปจรเสร็จแล้ว ขอบลายชายแนวหรือลักษณะของหลังหูหรือเตือคอเกียร์ก็ใช้เป็น clipper นะครับกับนะครับหรือลักษณะของการเหลาหรือลักษณะของการเก็บทรงเสร็จแล้วออสมาโค้งมนนะครับในรูปมงกุฎหรือรูป heart หรือโหนกโซนของซีกด้านหลัง ให้เขาดูศีรษะนะครับโครงสร้างศีระนะครับหรือลักษณะของหัวทุยนะครับ เสร็จแล้วนะครับขอบลายชายแนวในลักษณะโซนของซีกด้านล่าง ตลอดจนถึงงานเชื่อมต่อในลักษณะโซนของโหนกผม การโค้งมนหรือการไล่กรอบลายชายแนว หรือการเก็บลักษณะของสัดส่วนตรงนี้จะทำให้ศีรษะนะครับหรือหัวเขาออกมาได้ทุย ส่วนเนื้อผมจะทำให้ดูนะครับหรือเป็นผมหนานะครับ ส่วนนะครับเทรนหรือ look เป็น hair freestyle เลยนะครับ เสร็จแล้วออสมา trim มาเล็มหรือมาเก็บลักษณะของการไล่ในลักษณะของชายผมหรือลักษณะกรอบหรืองานเชื่อมต่อในโซนของซีกด้านหลัง ว้าวอูแม่เจ้านะครับ <laughs> อะไรมันจะสวยขนาดนี้นะครับ เป็นเทรนนะครับ เป็น look หรือเป็นสไตล์สมัยใหม่ที่ออสสมจิตนะครับ ดิสพักดีหรือ เค ที โอ by Academy เอาแนวทางของงาน cut หรืองานตกแต่งในลักษณะของ Hair Freestyle มาเผยแพร่ สี่ ช่องทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวเสร็จแล้วออสมาเก็บหรือลักษณะของเช็คในลักษณะกรอบของทรง ตัวกรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้าเรา cut เราตัดในกึ่งของผมมา เสร็จแล้วเรามา run ชั้นหรือมาวาง step หรือวางทีละ section หนึ่ง สอง สาม one two three ขยับมาลักษณะกึ่งกลางของศีรษะ ในลักษณะของ Crown Area หรือตัว center โครงสร้างศีระลายแนวหรือโหนกของด้านหลังเป็นส่วนโค้ง เวลาเรา cut เราควรจะต้องโค้งนะครับให้เข้ากับโครงสร้างศีระลายแนว ครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งตีระฆังให้ด้วยนะครับ <laughs> เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจอีกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับนะ ทุกคอมเมนต์ที่น่ารัก อันนี้เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป จบงานนะครับ ออสมีการ pan ไปสี่ช่องทาง TikTok เพียงท่าน at เอกมครับ S O M J I T นะครับ ออสสมจิตหรือออส TikTok นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay ดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับ งาน cut หรืองานตัดสองก็คืองานเก็บหรือลักษณะของงานเช็คทรงสามก็คืองานโบรกันไดนะครับ อันนี้ก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok นะครับ เพียงท่าน at นะครับ เอกลมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษา และออสมีการ pan ไปทางช่อง YouTube หรือทางช่อง Facebook Live หรือทางช่องเรียว ทางช่อง Facebook Live Everyday แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆ มีการ pan มีการแชร์ไปทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับ เพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาแล้วท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้นะครับ ทางช่อง Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับ ออสประสบความสำเร็จ คือเป็นแชมป์ผมหญิง Hair Free Style เป็นตัวแทนของช่างผมไทยนะครับ ไปแข่งที่เวโรนาอิตาลีนะครับ เอาเทคนิคนะครับ เอาการนำพาเอาความรู้หรือการศึกษาในแขนงของสายวิชาชีพที่อาร์เคซีอิตาลีนะครับ มาเผยแพร่หรือมาแชร์นะครับ เพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาหรือพัฒนาไปกับออสได้นะครับ ทางช่อง Facebook Live Everyday แล้วออสยังมีทางช่อง YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านอยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube แล้วออสมีน้องใหม่ทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับ หรือเปิดกว้างเชิญชวนนะครับ ให้เพื่อนให้น้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านทุกแขนงนะครับ เข้ามา present หรือ content งานกันได้ทางช่องเรียว ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องและ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม เค ที โอ by Academy กันอยู่ จบงานเราจะเห็นนะครับ ทรงผม Hair Free Style ออกมาได้สวย สวยงามมากจริงๆนะครับนะ การจบงานนะครับ อย่างที่บอกว่าเสื้อผ้าหน้าผมหรือเป็น accessory นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เรามีการกันหรือตกแต่งหรือเขาเรียกว่าเป็นการกิฟต์อยู่ดีกว่านะครับ คืนกำไรให้กับนะครับนางแบบนะครับ ก็คือการกันคิ้ว หรือการขนอ่อนกันลักษณะของขอบลายชายแนว อาจจะเป็นจอนอาจจะเป็นท้ายทอยนะครับ หรือใบหน้าที่มีขนอ่อน อันนี้เขาชอบมากนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ท่านเป็นช่างเสริมสวยท่านก็สามารถเอาหลักการของออสสมจิตดิษภักดีหรือ เค ที โอ แบบนี้ได้ และอย่าลืมนะครับ อยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้อีกนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมา ดูแล้วดูอีกได้นะครับ สี่ช่องทางนี้สามารถศึกษาและพัฒนาเรียนรู้ไปได้ฟรี แล้วเข้ามาบ้านหลังใหม่ของอ๊อดนะครับ เสริมสวย เค ที โอ Academy ที่อ๊อดเปิดใจนะครับ รับเพื่อนรับน้องทุกๆท่านนะครับ หรือสมาชิกใหม่ทุกท่านเข้ามาศึกษาพัฒนา